สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ โปรแกรมฟุตบอลก็มีลงเตะกันหลายลีกหลายรายการเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นนะครับผมจะคัด 4 ทีมนะครับที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ มาฝากทุกคนกันเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นคู่ไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ @UFA981 เอาละครับคู่แรกในวันนี้นะครับก็ไปที่เกมมาดริดดาร์บี้กันเลยนะครับขอหยิบยกเกมระหว่างเรอัลมาดริดครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเรอัลมาดริดทีมเจ้าบ้านไปได้เลยนะครับเพราะว่าผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับชนะทุกรายการมา 9 นัดติดต่อกันนะครับวันนี้นักเตะตัวหลักๆก็ลงเล่นกันได้ครบเลยครับคาริมเบนเซม่าหายจากการบาดเจ็บกลับมาแล้วนะครับก็จะประสานงานร่วมกับมาโกเซนซิโอนะครับแล้วก็ทางวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ คู่นี้นะครับสถิติการเจอกันในช่วงหลังครับ head to head ครับ 11 เกมหลังสุดที่เจอกัน ปรากฏว่าเรอัลมาดริดครับแพ้กับแอตเลติโกมาดริดไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นช่วงนี้นะครับของแอตเลติโกมาดริดครับฟอร์มนี้ก็ถือว่าชนะนัดแพ้นัดชนะนัดแพ้นัดนึงครับก็ถือว่ายังหาความแน่นอนไม่ได้นะครับนักเตะตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บวันนี้ก็มีพวกซัวเรสครับรวมไปถึงนักเตะอย่างคีแรนทิปเปียแล้วก็เซฟานซาวิชครับส่วนที่เหลือก็ลงเล่นกันได้ครบเลยครับจะนำทัพโดยอองตวนกรีซมันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้ครับเรอัลมาดริดก็เล่นที่เบอร์นาบิวนะครับก็ถือว่าด้วยความแน่นอนของฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับก็เลือกเชียร์ทางทีมเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดไปดีกว่านะครับเกมนี้ผมก็เชื่อว่าเบนเซม่าวินิซิอุสครับเป็นตัวทีเด็ดอยู่แล้วนะครับน่าจะสามารถชนะแอตเลติโกมาดริดได้อีก1เกมครับเชียร์เรอัลมาดริดทีมเจ้าบ้านไปได้เลยนะครับ คู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้ครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมฟอร์มแรงอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเลยนะครับก็ชนะได้สักทีนึงนะครับในเกมลีกครับก่อนหน้านี้3เกมไม่ชนะนะครับแล้วก็เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถชนะเชลซีได้3-2นะครับดังนั้นเกมที่ชนะเชลซี 3-2 ก็น่าจะเรียกความมั่นใจกับลูกทีมเดวิดมอยได้พอสมควรเลยครับวันนี้นะครับตัวรุกไม่มีปัญหาครับลงเล่นกันได้ครบถ้วนนะครับนำทัพโดยมิชิลอันโตนิโอนะครับไซอิดเบนรามานะครับปาโบฟอร์นาวรวมไปถึงจารอดโบเว่นนะครับแต่ว่าปัญหาเกมนี้ของเวสต์แฮมครับน่าจะอยู่ที่เกมรับนะครับหายกันไปหลายตัวนะครับแองเจโลออกบอนนาที่เจ็บยาวไปก่อนหน้านี้ครับเพิ่มเติมมีอารอนเครสเวลแล้วก็ทางเคิร์สซูมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างเบอร์ลี่นะครับซึ่งผลงานถือว่าย่ำแย่สุดๆในช่วงหลังเลยครับ17 เกมหลังสุดในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครับเบอร์ลี่ชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้เลือกเชียร์ทีมอย่างเวสต์แฮมไปดีกว่านะครับบุกไปเยือนเบอร์ลี่เกมนี้พวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับและลุ้นถึง3แต้มได้นะครับคู่นี้เลือกเชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้เลยนะครับ คู่ที่ 3 ในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานไปได้เลยนะครับอินเตอร์มิลานนะครับผลงานก็ดีสุดๆเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในเกมเซเรียอาอิตาลีครับชนะมา 4 เกมรวดแล้วนะครับในการเล่นเกมเซเรียอานะครับวันนี้ก็ต้องการ 3 แต้มเพราะว่ากำลังไล่ล่าแชมป์นะครับกับเอซีมิลานและก็นาโปลีอยู่นะครับก็ถือว่าเกมนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเขาเลยนะครับในการเล่นในบ้านของตัวเองเพราะว่าสถิติ 24 เกมหลังสุดในการเล่นเกมเซเรียอาที่บ้านของตัวเองนะครับปรากฏว่าไม่แพ้กับใครนะครับตัวหลักวันนี้ก็ลงเล่นกันได้ครบนะครับนำทัพโดยเลาตาโร มาร์ติเนส นิโคโล บาเรลล่านะครับอีวาน เปริซิตรวมไปถึงฮาคานชาโนลูนะครับทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างกายารีผลงานช่วงหลังก็ถือว่าโหลยโถ้ยสุดๆเลยเหมือนกันครับ8 เกมหลังสุดในลีกไม่ชนะให้กับใครครับเกมเยือนยิ่งแล้วใหญ่ครับฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะให้กับใครเลยครับดังนั้นคู่นี้อินเตอร์มิลานเล่นที่จูเซเป้เมซ่าน่าจะยิงทะลุเป้านะครับน่าจะยิงระดับ2ประตูขึ้นไปเชียร์งูใหญ่อินเตอร์มิลานไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เลือกเชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปได้เลยนะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ5เกมหลังสุดชนะรวดเลยครับแล้วผลงานในบ้านนะครับถือว่าเป็นทีมที่ถล่มประตูในบ้านได้เยอะมากๆครับ5เกมหลังสุดในบ้านของตัวเองครับยิงประตูคู่แข่งไป18ลูกนะครับแล้วเสียกับคู่แข่งไปเพียงแค่2ลูกเท่านั้นนะครับวันนี้นักเตะตัวหลักๆนะครับเซบาสเตียนฮันแลนะครับนักเตะอย่างดูซานทาดิตนะครับก็จะนำทัพเองเลยครับวันนี้ทีมผู้มาเยือนเป็นทีมอย่างเอซาดักมาจริงอยู่ครับผลงานช่วงหลังเอซาดักมาผลงานจะดีครับไม่แพ้ใครติดต่อมา6เกมแล้วนะครับแต่ว่าถ้าไปดูสถิติในเรื่องของการออกไปเยือนครับ4เกมหลังสุดไม่ดีซะเลยครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วยิงประตูคู่แข่งได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์อาแจกไปได้เลยครับเล่นในบ้านพวกเขาเหนือกว่าเอซาดักมาอยู่แล้วนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็กดไลค์กดแชร์กับผมด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ